สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแสงสว่างที่อบอุ่น พื้นที่เล็กๆแห่งนี้เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อแบ่งปันธรรมะที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ธรรมะที่เป็นแค่ตัวอักษร แต่เป็นธรรมะที่สัมผัสใจได้จริงๆ ทุกถ้อยคำคือการชวนให้เราหยุด เพื่อหันกลับมามองข้างใน และบางที เพียงแค่ฟังคุณอาจพบทางสว่างของชีวิตอยู่ตรงนี้เอง คุณเคยไหม อยู่เฉยๆ แต่ใจกลับไม่เคยอยู่กับเนื้อกับตัวเลย นั่งตรงนี้ แต่ใจไปอยู่ที่งานที่ยังไม่เสร็จ กินข้าว แต่ใจกลับไปคิดเรื่องเงิน แม้แต่หลับตาภาวนา แต่ใจยังวิ่งพล่านไม่หยุด นี่แหละครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ส่งออกนอก ต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหมดของชีวิตเรา ในพระไตรปิฎกนิทานวรรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นเหตุแห่งทุกข์ จิตที่ไม่ส่งออกนอกเป็นเหตุแห่งความสงบ พระอรรถกถาอธิบายคำว่าส่งออกนอกว่า คือการที่ใจวิ่งไปสู่รูป เสียง กลิ่นรส สัมผัส และธรรมารมณ์ แล้วหลงยึดถือเป็นเรา เป็นของเรา ดังนั้นจิตส่งออกนอก คือจิตที่ไหลออกไปสู่ภายนอก เกาะเกี่ยวอารมณ์ เช่น เห็นของสวยก็อยาก โลภะ ได้ยินคำกระทบใจก็โกรธ โทสะ ไม่รู้ความจริงของกายใจ หลง โมหะ นี่คือต้นทางของสังสารวัฏ ในอารวกสูตร พระพุทธเจ้าทรงชนะใจอารวกยักษ์ด้วยธรรมะข้อหนึ่งว่า ผู้ใดมีจิตไม่ส่งออกนอก ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ผู้นั้นแหละเป็นยอดคนในโลกนี้ อารวกะยักษ์แต่ก่อน จิตส่งออกนอกตลอดเวลา ทั้งโกรธ ทั้งกำเริบ ทั้งพยศ แต่เมื่อถูกธรรมะกระทบตรงๆ จิตจึงหันกลับมาดูภายใน ไม่วิ่งออกไปนอกอีกต่อไป และนั่นเองคือการเริ่มเห็นทางพ้นทุกข์ ทำไมจิตจึงชอบส่งออกนอก เหตุเพราะอวิชชา ความไม่รู้ และตัณหา ความอยาก จิตชอบวิ่งออกไปหาอารมณ์ใหม่ๆ เพราะไม่รู้ความจริงว่าอารมณ์เหล่านั้นไม่เที่ยง จิตคิดว่ามีของดีภายนอกจึงส่งออกไปคว้า พอได้มา เสื่อมไป ใจก็ทุกข์อีก เหมือนคนกระหายน้ำที่อยู่กลางทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย วิธีเห็นจิตส่งออกนอกในชีวิตประจำวันให้เริ่มสังเกตง่ายๆ เวลานั่งทำงานแต่ใจไปคิดเรื่องอื่น นั่นแหละ จิตส่งออกนอก เวลามีคนชม ใจพองโต จิตส่งออกนอก เวลามีคนด่า ใจเดือดพล่าน จิตส่งออกนอก การเห็นจิตที่กำลังส่งออกไปคือก้าวแรกของการภาวนา หลวงพ่อปราโมทย์เคยสอนว่าให้รู้ทันว่าจิตหนีไปคิด การรู้ทันไม่ใช่ไปห้าม แต่คือการเห็นมันออกไปแล้วกลับมา อุปมาเข้าใจง่าย จิตเปรียบเหมือนลูกบอลผูกเชือก ถ้าโยนออกไปไกลยิ่งเหนื่อยยิ่งทุกข์ แต่ถ้าดึงกลับมาไว้ในมือ สงบไม่เหนื่อย หรือเหมือนไฟฉาย ถ้าแสงส่องไปเรื่อยๆ สุดท้ายแบตก็หมด แต่ถ้าหันกลับมาส่องภายใน จะเห็นความจริงของกายใจ จิตส่งออกนอกคือหัวใจของความทุกข์ จิตไม่ส่งออกนอกคือหัวใจของการพ้นทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ควรวิ่งไปตามอารมณ์ จงหันกลับมาดูใจตนเอง ที่นี่เองคือความสงบ ถ้าเข้าใจหัวข้อในวันนี้ ลองสังเกตตัวเองตั้งแต่ตื่นจนหลับว่าใจเราส่งออกนอกบ่อยแค่ไหน และในวินาทีที่เรารู้ทันว่าใจมันออกไปแล้ว นั่นแหละคือการเดินกลับเข้าบ้านของจิต เมื่อจิตไม่ส่งออกนอก โลกภายนอกก็ไม่อาจทำอะไรเราได้อีกต่อไป ทำไมจิตที่ส่งออกนอกจึงเป็นรากของทุกข์ ถ้าจะถามว่าทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเรามันเกิดจากอะไร คนส่วนใหญ่ตอบว่า เพราะคนอื่น เพราะงาน เพราะเงิน หรือเพราะโชคชะตา แต่พระพุทธเจ้าตรัสตรงกันข้าม ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นหรอกที่ทำให้เราทุกข์ แต่เป็นจิตของเราเองที่ส่งออกนอกไปยึดเกาะสิ่งเหล่านั้น และนี่แหละคือรากของทุกข์ทั้งหมด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อใดจิตส่งออกนอก เมื่อนั้นย่อมมีทุกข์ เมื่อใดจิตไม่ส่งออกนอก เมื่อนั้นย่อมไม่มีทุกข์ พระอรรถกถาอธิบายว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลก แต่เกิดจากจิตที่ไปปรุงแต่งโลกให้เป็นของเราของเขา เมื่อยึดถือแล้วก็เกิดการเสียดแทงใจ จิตส่งออกนอกกับตัณหา ทุกข์มีรากจากตัณหาความอยาก ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อจิตวิ่งออกไปหาอารมณ์ภายนอก เห็นรูปสวย อยากได้ ทุกข์ถ้าไม่ได้ ได้เสียงชม ยึดไว้ ทุกข์ถ้าถูกตำหนิ ได้ลาภ ดีใจ ทุกข์ถ้าเสียไป นี่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า เพราะตัณหานี้แลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ในอนัตตลักขณสูตร พระพุทธเจ้าตรัสกับปัญจวัคคีย์ว่า สิ่งใดไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อจิตส่งออกนอกไปยึดสิ่งนั้น ย่อมเกิดทุกข์ เมื่อปัญจวัคคีย์พิจารณาตาม จิตหยุดส่งออกนอก จึงบรรลุพระอรหันต์ ความทุกข์ใจส่วนใหญ่เกิดจากการคิดหมกมุ่น rumination คือจิตไหลออกไปนอกปัจจุบัน คิดวนเรื่องอดีต เสียใจ โกรธ คิดคาดการอนาคต กังวล กลัว เปรียบเทียบตนกับคนอื่น อิจฉา ไม่พอใจ สอดคล้องกับธรรมะว่าจิตส่งออกนอก ทุกข์เกิด และการฝึกสติ mindfulness ดึงจิตกลับมาอยู่ปัจจุบัน ทุกข์ดับ อุปมาให้เห็นภาพ จิตส่งออกนอกเปรียบเหมือนมือที่ยื่นไปกอบไฟ ยิ่งคว้ามาก ยิ่งร้อน ยิ่งเจ็บ แต่ถ้าไม่ยื่นมือออกไป ไฟก็ไม่ไหม้เราเลย หลวงปู่ดูลย์อตุโลเคยกล่าวว่า ใจที่ส่งออกนอกคือสมุทัย ใจที่เห็นใจคือมรรค ใจที่กลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมคือมรรคผล หลวงพ่อชาสุภัทโทก็ว่า โลกมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรอก แต่ใจเราต่างหากที่วิ่งออกไปแบกโลก เราทุกข์ไม่ใช่เพราะโลก แต่เพราะใจวิ่งออกไปเกาะโลก ถ้ารู้ทันว่า อ๋อ มันคือจิตที่ส่งออกนอกนี่เอง ก็จะเริ่มหันกลับมาดูใจ ไม่หลงโทษสิ่งภายนอกอีกต่อไป จิตส่งออกนอกยึดถือทุกข์ จิตไม่ส่งออกนอกไม่ยึดถือสงบ คำสั้นๆ แต่เป็นหัวใจของธรรมะทั้งมวล ทุกข์ทั้งปวงเกิดจากจิตส่งออกนอก ความดับทุกข์ทั้งปวงเกิดจากจิตไม่ส่งออกนอก วันนี้อยากฝากข้อคิดว่า เมื่อใดที่เราทุกข์ อย่าเพิ่งรีบโทษโลก ลองถามตัวเองก่อนว่า ใจเราส่งออกไปเกาะอะไรอยู่หรือเปล่า วิธีเห็นจิตที่กำลังส่งออกนอก คำถามสำคัญที่สุดไม่ใช่ ทำอย่างไรจิตจะไม่ส่งออกนอก แต่คือ เรารู้ทันได้ไหมว่า ขณะนี้จิตกำลังส่งออกไปแล้ว เพราะเพียงแค่เห็นมันขณะออกไป นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความพ้นทุกข์ ในมหาสติปัฏฐานสูตร ภิกษุย่อมตามเห็นจิตที่มีราคะว่ามีราคะ ตามเห็นจิตที่ไม่มีราคะว่าไม่มีราคะ ตามเห็นจิตที่มีโทสะว่ามีโทสะ ตามเห็นจิตที่ไม่มีโทสะว่าไม่มีโทสะ นี่แหละคือ วิธีเห็นจิตที่กำลังส่งออกนอก รู้ทันว่ามันกำลังวิ่งออกไปเกาะโลภโกรธหลง อรรถกถาอธิบายว่า ตามเห็น หมายถึงเพียงแต่รู้ ไม่ใช่ไปกดข่มหรือแก้ไข ทำไมการเห็นทันสำคัญกว่าการห้าม หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าต้องพยายามห้ามไม่ให้ใจฟุ้ง แต่ความจริงแล้วห้ามไม่ได้ เพราะธรรมชาติของจิตคือต้องเคลื่อนไหวเหมือนน้ำที่ไหล สิ่งที่ทำได้คือรู้ทันเมื่อมันไหลออกไป และเมื่อรู้ทัน จิตจะหยุดการปรุงแต่งทันที แล้วหวนกลับสู่ความสงบ เหมือนเด็กเล็กที่วิ่งซน ถ้าเราวิ่งไล่จับจะเหนื่อย แต่ถ้าเพียงแค่รู้และเฝ้ามอง เด็กก็จะหยุดเอง วิธีปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ขณะนั่ง รู้ทันว่าใจลอยไปคิดเรื่องงาน แค่บอกเบาๆ จิตส่งออก ขณะเดิน ใจเผลอคิดถึงคนที่ทำให้โกรธ รู้ว่าจิตออกไปหาโทสะ ขณะฟังใครพูด ใจลอยไปคิดจะตอบโต้ เห็นเลยว่าจิตหนีออกไป การฝึกแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่า ใจเหมือนมีบ้าน คือมีที่อยู่กลับมาไม่พลัดไปเรื่อย อุปมาเข้าใจง่าย เหมือนดูเมฆบนท้องฟ้า ไม่ต้องไปผลัก ไม่ต้องไปเกาะ แค่รู้ว่ามีเมฆลอยผ่านมา จิตก็เหมือนกัน รู้ว่ามันออกไป เดี๋ยวมันก็หายไปเอง เหมือนขโมยเข้าบ้าน ถ้าเรารู้ตัวทันที ขโมยไม่กล้าทำอะไร ถ้าเราไม่รู้ตัว มันก็ขนของหนีไปหมด จิตก็เช่นกัน ถ้ารู้ทันเวลาออกไป มันไม่สามารถสร้างทุกข์ต่อได้ เมื่อใจออกไปให้รู้ทันว่าจิตส่งออกแล้ว การรู้นั่นแหละคือธรรม รู้แล้วอย่ายึด แค่นี้พอ ไม่ต้องไปห้าม ไม่ต้องไปดึงกลับมา แค่รู้ทันที่มันไหลออกไป นั่นแหละคือการภาวนา จิตส่งออกนอกคือธรรมชาติ แต่ทุกข์เกิดเพราะเราไม่รู้ทัน ถ้าเห็นมันออกไปนั่นคือจุดเปลี่ยน จิตเริ่มวาง ความสงบเกิด ขอฝากประโยคสั้นๆที่หยุดใจได้ เห็นทัน จบเกม ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องปรุง แค่รู้ทันว่าจิตส่งออกนอก ทุกข์ก็จบตรงนั้น วันนี้ลองสังเกตดูสักครั้ง เวลาจิตหนีไปคิดเรื่องหนึ่งเรื่องใด ถ้าเรารู้ทันได้ทันที ความทุกข์จะเบาบางลงอย่างไม่น่าเชื่อ การดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คุณเคยสังเกตไหม เมื่อเวลาที่เรามีความสุขที่สุด มักไม่ใช่ตอนที่กำลังคิดถึงอดีตหรืออนาคต แต่เป็นตอนที่เราอยู่กับเดี๋ยวนี้อย่างเต็มร้อย หัวใจของการปฏิบัติธรรม จึงไม่ใช่การวิ่งหนีโลก แต่คือ การดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ตรงนี้แหละคือที่เดียว ที่ทุกข์ดับ และสุขแท้ปรากฏ พระพุทธเจ้าตรัสถึงการเจริญสติว่า ภิกษุ เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเดิน เมื่อยืนก็รู้ชัดว่ายืน เมื่อกินก็รู้ชัดว่ากิน เมื่อหายใจก็รู้ชัดว่าหายใจ รู้ชัดหมายถึง จิตกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังกระทำ ไม่หลงลอยออกไปข้างนอก ทำไมปัจจุบันสำคัญ พระพุทธองค์ตรัสว่า อดีตก็ล่วงไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ผู้มีจิตไม่ไปตามอดีต ไม่เพ้อถึงอนาคต ย่อมเห็นธรรมอันไม่ตายในปัจจุบันนี้ การดึงจิตกลับมาปัจจุบัน จึงเท่ากับวางอดีตอนาคตชั่วคราว และนี่คือ ประตูสู่ความสงบที่แท้จริง วิธีการดึงจิตกลับมาปัจจุบัน ลมหายใจ รู้ทันลมเข้า รู้ทันลมออก เหมือนโยงจิตให้กลับบ้านด้วยเชือกลมหายใจ กาย รู้ทันการเคลื่อนไหว ก้าวเดิน ยกมือวางเท้า เหมือนตึงจิตให้อยู่กับสิ่งที่ทำจริง เสียงภายนอก แทนที่จะเผลอไปกับเสียง ให้รู้ว่ากำลังได้ยิน ความรู้สึกในใจ รู้ว่าโกรธ รู้ว่าโลภ รู้ว่าเผลอ แค่รู้ คือจิตกลับบ้านของจิตแล้ว เหมือนลูกวัวที่ชอบวิ่งเล่น ถ้าเราไม่มีเชือกผูก มันวิ่งหายไป แต่ถ้ามีเชือก สติ ก็ผูกกลับมาไว้ที่เสา ปัจจุบัน เหมือนคนหลงป่า ถ้าไม่ดูแผนที่ เดินหลงไปไกล แต่ถ้ามีเข็มทิศ สติ ก็พากลับมาถูกทางเสมอ เวลาจิตเผลอออกไปก็เหมือนเด็กซน เราแค่พากลับบ้าน ไม่ต้องตี ไม่ต้องห้าม ปัจจุบันคือตลาดสดที่ใจต้องไปซื้อของ อดีตอนาคตเป็นของหมดอายุ ซื้อไปก็มีแต่โทษ จิตส่งออกนอก ทุกข์เกิด จิตดึงกลับปัจจุบัน ทุกข์ดับ การดึงกลับมาไม่ใช่บังคับ แต่คือการรู้ทันและวางเบาๆ ปัจจุบันคือของขวัญ เพราะมันคือที่เดียวที่เรามีชีวิตจริงๆ อดีตเป็นเพียงความจำ อนาคตเป็นเพียงจินตนาการ แต่ปัจจุบันนี้แหละ คือพื้นที่ที่พุทธะอยู่เสมอ ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าใจลอยออกไป ให้หายใจลึกๆ แล้วบอกเบาๆว่า หยุดนะ แล้วมาอยู่กับปัจจุบันขณะ หัวใจของพระพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ที่ท่องจำพระสูตรมากมาย ไม่ได้อยู่ที่การบังคับตัวเองให้ว่างจากความคิด แต่หัวใจอยู่ที่ การไม่ส่งจิตออกนอก เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะนำเราไปสู่ความสงบ และที่สุดแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นรูปว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ผู้ใดไม่ส่งจิตออกนอกไปยึดรูป เหมือนทะเลที่สงบ เมื่อคลื่นความคิดไม่ซัดออกไปข้างนอก น้ำใสก็ปรากฏ เหมือนกระจกใส ไม่ส่งออกไปเกาะฝุ่นภายนอก กระจกก็ใสสะอาด มองเห็นความจริงชัดเจน เหมือนบ้านที่ปิดประตู ขโมย กิเลส ไม่อาจเข้ามาได้ ฝึกจิตไม่ส่งออกนอก มีสติ รู้ทันทันทีเมื่อใจออกไปเกาะอารมณ์ ปล่อยวาง เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งที่จิตเกาะอยู่แล้ววาง ตั้งมั่น พาจิตกลับมาอยู่กับกาย ใจปัจจุบัน ภาวนาเนืองๆ เห็นซ้ำๆว่า เมื่อจิตไม่ออกนอก สุขสงบเกิดทันที ใจที่ไม่ส่งออกนอกคือมรรคผลนิพพาน ใจกลับเข้าสู่ธรรมชาติเดิมของมัน นั่นแหละ ไม่ต้องแสวงหานิพพานที่ไหนไกล จิตส่งออกนอก เท่ากับทุกข์ จิตไม่ส่งออกนอก เท่ากับความสงบ เมื่อไม่ส่งออกนอกอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้พาให้ใจคุณได้แสงแห่งธรรมะเล็กๆสักเสี้ยวหนึ่ง เราขอชวนคุณมาร่วมเป็นผู้จุดแสงแห่งธรรมไปด้วยกัน ผ่านการสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพียงเดือนละเล็กน้อย แต่เป็นพลังใหญ่ที่ช่วยให้แสงธรรมะยังส่องไปถึงผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้เข้าถึงคลิปพิเศษคำสอนลึกๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน หากพร้อมแล้วกดปุ่มเข้าร่วมใต้คลิปนี้ เพื่อบอกกับเราว่าคุณคือหนึ่งในผู้จุดแสงแห่งธรรมบนโลกใบนี้